ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ปีใหม่ค่ะ
ครับเป็นยังไงปีใหม่แล้วเป็นยังไงเนาะม่วนกันบ่ครับ
โอ้ยนอกบ่ได้นอนตั้งแต่วันที่30จนฮอด31จนฮอดวันที่1ไปวัดญี่ปุ่นแล้วก็ ไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่31เนาะ
ครับ
เที่ยงคืนนั่นบ่ล่ะ
ครับ
กลับมาตี 3ตี 4ตี 5ก็ไปวัดไทยต่อ ร่องมึงกันแล้ว
อืมหาทำบุญตัวปีใหม่แล้วเนาะ
เออไปทำบุญเนาะโอ้
อืม รวมแล้วได้หลายปานใดล่ะครับ
ได้แน่อยู่
ถึง500,000บ่เฮือล้าน
บ่บอกตัวนี้
เขาวิ่งทั้งสามตัวเนาะวิ่งเขาทั้งหนึ่งทั้งห้าทั้งเก้า
อ๋อมันก็ได้แล้วมันก็เอามันก็ได้นั่น แต่85เขาเจ้าจ่ายเครื่องเดียวแม่นติ
แมน
96 196เขาเจ้าจ่ายเต็มเลยล่ะ
ตัว85ละตัวเขาเจ้าอั้นใจหน่อย
เต็ม
คือพี่ผู้ใดก็คอมเมนต์มา FC ก็โอ้ยบ่ได้แอด เขาอั้นเรื่องใจครึ่ง ฮอดสิบ่ครึ่งพุ่นละว่าซั่น
อันไหน 96อ่ะ
นี่ บ่85 58
เออแต่ ได้ก็ได้เลขวิ่งได้เลขวิ่งหาขนาด
อืม สรุปแล้ววิ่งสามอย่างเลยบ่
โอ้ยหนูวิ่งหมดแล้วเลขหนู ได้เลขวิ่งทั้ง4ตัวเนาะ
โอ้
หนูเฮ็ดเอาของหนู งวดนี้เนี่ยนั่งเฮ็ดมื้อเช้านี่
บ่ จังว่าสิมาขออีกดีเดี๋ยวนี้ ราชาเลขวิ่ง
ขอกับปล่อย
ฮะ
ขอปล่อยเลขวิ่งก่อนเด้อ
เอาเลขวิ่งก่อนก็ได้ราชาเลขวิ่งอยู่แล้วเนาะราชาเลขวิ่งเซียนญี่ปุ่น ราชาเป็นราชาแล้วดิเจ้า
โอ้ยจะตั้งสูงหลายเดี๋ยวตกลงมาเกิดกระดูกสวงหัก
ว้าย <laughs> เอาก็ราชาดีเนาะ เขาฮอดสามตัวเนาะ
車3つ番号全部入ってる。桜流れた。
งวดวันที่
พ่อเพิ่ นไปแท่งป้าเพิ่นไปแท่งเจ้าไหนบ่รู้เมียเพิ่นเขียนหวยบ่เป็นเปิด
อืม
เขียนหวยบ่เป็นล่ะบัดเทื่อนี้ได้จ่ายเขาหลายอย่างก็เหมือนกับเจ้า
อืม
จะจำได้บ่ที่ว่า 50,000เจ้า
จำได้ จำได้จำได้
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
จำได้
มันบอกบ้าตีหนูไว้ ไปซื้อหวยนี่แหละที่นี่เพิ่นเขียนนิทานไหนบ่รู้บุ รีบพร้อมมั้งบ่หรือจังไดแต่ก็คนบ่เคยเห็นเล่นหวยพร้อม
อืม บ่ได้คำนึงถึงว่ามันเสียหน่อยเสียหลายซ้ำใด
เออบ่ได้คำนึงถึงมาใจไงป้าป้าบอกเฮ้อ
อืม
นั่นเด้ บอกแพง
ส่วนเมียคิง50,000กว่าแล้วล่ะ
こっちもそう。買った時に間違うだって。
<laughs>
50,000บาทเนี่ย
ส่วนเมียส่วนเมียคิง50,000กว่าแล้ว
別れる時に50,000払うしかないの。当たらないの。
<laughs>
แปลเราฟังไง
อืม
เราก็ฟังหูอยู่ภาษาไทยหูอยู่
เราเสีย
เราหูความเนี่ยว่าอายมาเอาอันโนนเอาเลขกับโนแล้วออกคลิป
เออ สรุปแล้วเราพลาดหลายบ่ได้ล่ะ
ขาดประมาณ หมื่นหนึ่งนี่ละ
เอ้ยบ่หลายดอกบ่สู้อ้าย
นั่นละนับหมื่น 10,000มันทักไก่นะ
อืม
ไทยนะแต่ละทักไก่นะ10,000แต่เล่าเป็นอย่างดอก เรารวยแล้วเนาะ
อืม
เปล่ากันเองหมดจีกันละได้อยู่นะ10,000 บาทละไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ระดับเราอยู่แล้วเราบ่ยากดอกแต่ว่าเราผิดพลาดการคำนวณซื่อๆแม่นบ่
ตาย เออ
ว่าสิได้จ่ายน้อยจ่ายหลาย
ของเพื่อนเล่นนะ เพื่อนเล่น5005กับหนูคือกันหนูว่าเอาล่างหรือบนว่าซั่นเนี่ย เอาล่างว่าซั่นเนี่ยมันออกบนบัดนี้
อืม
มึงคือถือกูคือบ่ถืออะไรก็ถามแล้วเนาะมึงจะเอาล่างหรือเอาบนกันแล้ว
เออ
ไอ้นี่หนูเฮ็ดเลขแล้วหนูบอกให้เราประกบเลขให้หนูแน่หนูเขียนศูนย์อย่างเก่าเนาะ ประกบบ่เป็นน่ะถือหนูด่าเอา
อืม
แค่นี้เฮ็ดบ่เป็นดี
อืม
กูคือว่าเป็นคนนั่นเฮ็ดเลขดีว่าซั่นเด้กูกำลังฝึกหัดเป็นอันเด็กน้อยป.1อนุบาลอยู่ว่าซั่น
อืม เอาส่วนวันที่17นี่ สูตรวันที่17นี่เป็นสูตรของปากีสถานที่เก่าบ่
จ้า
สำหรับเจ้าของสูตรเรายังมีชีวิตอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่แหละเนาะเว้าหยังก็ได้
โอ้
เว้าบาปมาแท้
ยังเห็นตัวเราอยู่บ่
จังซั่นแล้วสิเปลี่ยน เออว่า เราสิมาเปลี่ยนสูตรให้หนูได้
อืม
สูตรไหนที่มันบ่เข้าเราก็มาเปลี่ยนให้
ที่ สูตรปากีสถานเรา
เรามานั่นเรามาเกี่ยวกับบริษัทรถ ไอ้ BM กับ เบนซ์แล้ว
อืม เราก็เรียนหวยไทยอยู่แมันบ่
บ่รู้นะเราขายหวยเฉยๆบ่ขายเลขที่เราเฮ็ดออกมาบ่หนูว่าเราขายเลขซื่อๆเด้
โอ้ ที่แต่ว่าเรามีสูตรให้
เราเห็นเล่าเด่นเลขให้เขานะ3ตัวบนกับ2ตัวล่างนะของเราเขานะ เขาทุกงวดนะ อย่างบ่ผาด3ตัวมาตรงๆแล้วก็2อย่างผาดก็เลข3ตัวกับเขา2ตัว
เอาบาทนี้งวดนี้ มีตัวใดนะครับให้วิ่งให้ เลขวิ่งก่อนมันบ่ครับ
ค่ะให้เลขวิ่งก่อน
วิ่งบนหรือล่างก่อน
ปาดขึ้น หมุนหลัง โอ้ย ผู้ขากะเป็นสิว่าจังไดเนาะ
เอาก็คือว่าเฮ็ดแล้วก็สิยากอยู่บ่
ก็ยากอยู่แล้วบางเทื่อมันก็แล่นขึ้นบนบอกล่างขึ้นบนบอกบนลงล่าง
นี่สิบนบวกล่างโลด
ตามใจลูกค้ามักเอา
อ๋อ
สั่นดีกว่า เพราะเลข3ตัวนึงเนาะ
ครับ
เลขมันบ่ได้หลายตัว
วิ่ง
3ตัว เดี๋ยวกัน 1 2
ต่อไปนี่เป็นเลขวิ่งเซียนญี่ปุ่นนะครับเรากำลังคำนวณอยู่นะครับ เราเสียวเนาะมันใจให้นะครับงวดวันที่17มกราคม
กับ
2566ต้อนรับปีใหม่รวยๆกันนะครับ
อ่ะ
อ้าวตัวได้ละอาจารย์
ผิด ไม่ว่า จ้ะ ไอ้เลขวิ่งเด้อค่ะ
ตัวไหน ครับ
วิ่ง2แล้วก็วิ่ง4วิ่ง6ค่ะ
บนล่างเลยบ่ครับนี่
เอาบนล่างรถไป
เอาเนี่ย
ใกล้ๆมือจังสิบอก
เอาตอนนี้ก็เอาบนล่างไว้ก่อนเนาะ ตัวไหนก็ครับ
จ้ะ2 4 6
2 4 6 2 4 6บนล่างเลยนะครับราชาเลขวิ่งเซียนญี่ปุ่นนะครับบ่จับให้จักคู่ได้บ่
บอ
บ่จับให้มันบ่
เดี๋ยวมันสิเสียเคล็ด
สิเสียเคล็ด เอาสำหรับเลขวิ่งนะครับ ผู้ใดมีในใจมี 2มี4มี6ในหาคู่มาใส่อีก
จับ
หรือสิ
หาตัวมาใส่เอา
ในระหว่าง3ตัวนี่สามารถจับใส่กันได้อยู่ที่นี่แม่นบ่
ได้ ถูกต้องแม่นแล้ว
ครับ
จับใส่กันก็ได้จ้ะ
ครับ หน่อยๆเน้นๆได้พี่น้องเรื่องให้สิวิ่งเอาเลยนะครับเส้นวิ่งเส้นแลน มัก ส่วนมาก3ตัวนี่ มันจะอยู่ใน
หกมีหันโนยาน ถ้าจับคู่นี่ ถ้าแบบว่าหนูให้2 4 6เนาะ
ครับ
เอา6มาใส่4เอา6มาใส่2ก็ได้แต่ว่าถ้ามาใส่4กับ2นี่ รู้สึกมันจะเป็นเลขบนมากกว่าค่ะ เหมือนกับข้าวที่แล้วหนูให้9กับหยังก่อน กับ1เนาะ
195
195 5นั่นคือมันมาแบบโดโดหามันก็คือมาแบบ มันบ่ได้คู่กับไผมันมาแบบเหมือนเลข6นี่นะ
ครับ
มันอาจจะไปล่างหรือมันอาจจะขึ้นมาใส่บนถ้าขึ้นมาใส่บนก็เอา2กับ4อันนี้2กับ4นี่หันมันเป็นส่วนมากออกบนมา2งวดแล้ว แต่โดนๆมันจะสิลงล่างจังซี่นะ
ครับ
แต่มาแน่นอนค่ะระหว่าง2กับ4นี่ ตัวใดตัวหนึ่งมาอยู่แล้วค่ะ
มาบน
2และ4ต้องมา1ตัว
อืม
เลข 2ตัวนี่ต้องมาอยู่1ตัว
ถ้ามัน
แต่งวดบางอย่าง9กับ1นี่มาทั้งสองเด้
ครับแม่น
หลักร้อยเด้
มันพลาดแต่หาเท่านั้นถ้ามันจับมี
นี่มันคือเป็นสูตรที่ว่ามันได้มา10กว่าสูตรแล้วมันชนเลข5ตัวเดียวงวดบางอย่างนะ
คำว่าสั้นมันเขา
งวดนี้เลข6
คำว่าสั้นมันเข้าสามตัวดิ561 591มันบ่ ที่ให้วิ่ง
จ้ะ แต่หนูกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ
บัดนี้มันออก 196
แต่หนูงวดนี้ที่หนูเฮ็ดอยู่นี่หนูคิดว่าหนูมี4ตัว มี2มี4มี6มี0ถ้าหนูจะ เล่นนะ
อืม
เท่านี้ อ๋อมี4ตัวเพราะว่า0กับมาแห้ง
ศูนย์ก็มาแห้งเอา
มาแห้ง
ให้
พอๆกันกับเลข6
งวดที่ผ่านมาอย่าสมมติมันออกทั้งสามตัวเด้อพี่น้องเด้อเราให้591นะครับมันออก196แม่นบ่ครับ
จ้ะ
เลขสามตัวบางใน งวดนี้นะครับมี2มี4มี6มี0ลองจับคู่คำมัน
จ้ะ ลองจับคู่ใส่กันเลยค่ะภายในเลข4ตัวนี่
อืม
ถ้าจับ ถ้าให้เอาเป็นหลักก็คือเอายึด2กับ4นี่แล้วเอา6กับ0นี่มาจับใส่2ใส่4เอา0คือกันมาจับใส่4ใส่2สินะ จับวนกันอยู่นี่ก็ได้
ครับ เอาพี่น้องได้ยินเด้อ
แต่ว่าหนูบ่ขอจับให้ <laughs> มันเสียเกียรติจับให้ห้าเทื่อใดแต่ลงบ่
อืม เอาเซียนญี่ปุ่นเพิ่นบ่สะดวกในการจับให้นะครับให้พี่น้องจับ
ตัดท่อนแลนลงดงเลย
ให้จับเอาเนาะ
ลองมาเข้ากันนี่ดี จับเอารถ ใกล้มือพุ่นละ
ครับ
ใกล้มือจังนั้นเอาลอตเตอรี่ยังไม่ได้ตรวจหมดอยู่ไอ้
โอ้ยตรวจซะตรวจซะ
โอ้หมู่ก็เด้ ลอตเตอรี่มึงนี่น้องซั่น
อืม
มึงคือจังไดมึงคือเอา196ว่าซั่น
อืม
196ถือแต่อันท้ายและสามตัวหน้าบ่ถือมันสิได้รางวัลที่หนึ่ง
ก็บ่ได้แล้ว
ก็บ่ได้แหละ
เอาเป็นอันว่าเลขวิ่ง งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 ราชาเลขวิ่งเซียนญี่ปุ่นนะครับให้ก้อนหมู่เลยนะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับ
วันที่ 17ด้วยค่ะ
ครับ ออกวันที่ 17 นะครับสำหรับเลขวิ่ง เอาพี่น้องจับสะดวกจับจับเลยนะครับเซียนญี่ปุ่นเราว่าเราบ่จับให้ดอกเพราะฉะนั้นคันจับมันสิบ่ถูก ให้พี่น้อง FC นี่ จับเอาเองเลยนะครับ มี 2 มี 4 มี 6 มี 0 อยู่ในนี่แหละนะครับงวดที่ผ่านมาเราให้5 591 เลขออก 196 นะครับพิธหาเท่านั้นอยู่นี่อาจจะวนอยู่ในนี่ก็ได้นะครับ นี่มี 2 มี 4 มี 6 นะครับ เอาขอบคุณอาจารย์เซียนญี่ปุ่นหลายๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ